สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขัน ของลีกญี่ปุ่น รายการสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือ Japan V.League Division 1 V Cup 2023/24 ก่อนที่จะไปดูโปรแกรมนะเราก็มาดู รายละเอียดของถ้วย V Cup กันก่อนนะครับ ลุงโจจะเรียกสั้นๆว่า V Cup หรือถ้วย V Cup นะครับหรือถ้วย V League นะครับ <laughs> ชื่อมันยาวจริงๆนะครับ V Cup นี่ก็ไม่ได้แข่งกันทุกปีนะครับหลังจากจบลีกดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2023/24 ซึ่งเพิ่งจบไปนะครับซึ่งเริ่มแข่งกันมาตั้งแต่ 21 ตุลาคมนะฮะแล้วก็จบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมก็ NEC Red Rocket ของน้องเพียวก็คว้าชัยไปโดยการชนะ JT Marvelous ซึ่งพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งปีนี้นะครับดิวิชั่น 1 เราจะเห็นได้ว่าจำนวนการแข่งขันหรือจำนวนแมตช์เนี่ยก็จะน้อยกว่าปีที่แล้วนอกจากมีถ้วยจักรพรรดิในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับปีนี้หลังจากจบลีกแล้วก็ยังมีถ้วย V Cup นี่แหละครับซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ 9 มีนาคม 67 ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะจบชิงชนะเลิศชิงถ้วยกันก็วันที่ 7 เมษายน 2567 นะครับ V Cup เนี่ยมันไม่ได้แข่งกันทุกปีนะครับล่าสุดที่เคยแข่งจัดแข่งกันก็คือฤดูกาล 2020/21 นะครับซึ่งในปีนั้นก็มีแข่งกันทั้งหมด 12 ทีมก็คือจำนวนทีมที่อยู่ในลีกที่พวกเราได้เชียร์กันอยู่นั่นนะครับโดยในปีนั้นทีมที่ชนะได้ถ้วยก็คือทีมไซตามะอากิโอแมดริกนะครับก็เรียกได้ว่าปีนั้นโอ้โหไซตามะมาแรงจริงๆเลยนะครับได้แชมป์ไปครองในขณะนั้นผู้เล่นของไซตามะมีผู้เล่นต่างชาติผิวสีชาวแคนาดาคือโจเซฟนะครับเป็น opposite เธอสูงถึง 185 เซนติเมตรแล้วก็มีจาจ้าซานดิเอโกชาวฟิลิปปินส์นะครับเป็น middle block สูงถึง 195 เซนติเมตรนะครับก็ปัจจุบันจาจ้าก็อยู่ JT นะครับก็นี่ก็คือทีมที่ได้ถ้วยล่าสุดก็คือ Japan V-League Division 1 V Cup 2020/21 พูดเต็มๆเสียทีสำหรับอันดับ 2 นะครับก็จะเป็นทีมของ NEC Red Rocket นะครับอันดับ 3 เป็นฮิซามิสึสปริงอันดับ 4 JT Marvelous อันดับ 5 2 ทีมนะฮะก็ได้เท่ากันก็คือ Denso LB กับฮิตาชิอันดับ 7
ทีมโทเล
กับโอกายามะซิเกิลนะครับ อันดับ 9 ก็เป็นคุรุเบะกับวิกตอรินาฮิเมจินะครับอันดับ 11 ก็คือ PFU Blue Cats กับ Toyota Tobori Quincy ก็จะเห็นว่า Toyota ในฤดูกาลนั้นก็อยู่ท้ายตาราง
ในปีนั้นชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์เป็นเซตเตอร์นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของถ้วย V Cup กันนะครับถ้วย V Cup ในฤดูกาล 2023/24 นะครับก็ทั้งหมด 12 ทีมก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับประกอบไปด้วยกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะฮะกลุ่ม A ก็มี NEC Red Rocket นะไซตามะอากิโอเดนโซแล้วก็ฮิตาชิ PFU Blue Cats แล้วก็คุรุเบะ 6 ทีมนะครับกลุ่ม B โทเลแอโร่ ฮิซามิสุสปริง JT มาลัสโตโยต้าออโต้บริควินซี่แล้วก็โอกายามะซีโก้และอีกทีมอารันมาเล่นะครับแข่งกันในระหว่างวันที่ 9 มีนาคมถึง 31 มีนาคมนี่ก็คือการแข่งรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายจะแข่งกันระหว่าง 6 กับ 7 เมษายนนะครับโดยทั้ง 2 กลุ่มนี่นะครับภายในกลุ่มก็จะแข่งแบบพบกันหมดนะฮะและคัดเอา 2 ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มไปเล่นในรอบรองชนะเลิศโดยผู้ชนะของทั้ง 2 คู่ก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนทีมแพ้ก็จะหล่นไปชิงที่ 3 นะครับก็คือแข่งกันในวันที่ 6 ที่ 7 เมษายนนั่นแหละครับ
สำหรับโปรแกรมเสาร์อาทิตย์นี้แข่งเวลาเดียวกันคือ 13.00 น.ของที่ญี่ปุ่นก็เท่ากับ 11.00 น.ของบ้านเรานะครับก็แข่งพร้อมกันเลยนะครับวันละ 4 คู่เริ่มจากวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567 นะครับ PFU Blue Cat เจอกับฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้งคู่นี้ 2D Sport ช่อง 621 นะฮะ 2D Sport 1 นะครับ 621 ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็คู่ต่อมาโอกายามะซีโก้นะครับเจอกับโตโยต้าของเตยหัตถยา บำรุงสุขอีกคู่หนึ่งก็เป็นคุรุเบะของน้องบีมนะครับเจอกับเดนโซและก็อารันมาเล่เจอกับฮิซามิสุสปริงของน้องยุ้ยชิตพรนะครับ ทั้ง 4 คู่ก็เวลาเดียวกัน 11.00 น.ในเมืองไทยส่วนวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ PFU Blue Cat เจอกับไซตามะแล้วก็โอกายามะเจอกับโทเรของน้องไก่แล้วก็อีกคู่หนึ่งคุรุเบะของน้องบีมนะครับเจอกับ NEC Red Rocket ของน้องเพียวสาวไทยเจอกันนะครับคู่นี้ก็ True D Sport 1 ก็คือช่อง 621 ถ่ายทอดสดแล้วก็อีกคู่หนึ่งอารันมาเล่เจอกับ JT Marvelous ทั้ง 4 คู่แข่งเวลา 11.00 น.เช่นกันก็สรุป ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ 8 คู่เนี่ยก็แข่ง 11.00 น.ก็จะเห็นได้ว่าแข่งเวลาเดียวกันก็คงต้องเลือกชมเลือกเชียร์กันนะครับเท่าที่ดูทาง True D Sport 1 ช่อง 621 นะครับถ่ายทอดเพียงช่องเดียวจริงๆเขาจะมี ช่อง 622 623 แต่ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีโปรแกรมอื่นนะครับส่วนคู่อื่นๆก็คงต้องอาศัยช่องทางทางธรรมชาตินะครับก็เข้าไปทางเพจ Facebook ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่า จะมีคู่ไหนที่ทางเพจเขาถ่ายทอดกันบ้างก็อย่าลืมมาเชียร์สาวไทยทุกครั้งที่เธอลงแข่งกันนะครับและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยกัน กดติดตามกด Subscribe ช่องลุงโจ Sports และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ